ภวากันทัางบ้านเมื่อรู้ว่าดวงสตาบารมีของคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลเป็นคนที่มีดวงแข็งจิตวิญญาณโศกลาบจะลังไหลเข้ามาตามตำราบโบราณโหราศาสตร์ ราหูได้เคลื่อนย้ายราศีได้เปลี่ยนแปลงเป็นดวงสตาร์มหาเศรษฐีบารมีเงินแสนเงินล้านสะนั้นแล้วใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีตุลได้มาเห็นคลิปนี้ขอแสดงความยินดีกับตัวของพวกท่านด้วยเพราะโศกราบทรัพย์สิน ดวงสตาเงินแสนเงินล้านจะบังเกิดแก่ตัวของพวกท่านประจำปีพศ2567นี้ให้ตัวของพวกท่าน ตั้งจิตอธิษฐานเอาสิ่งที่ท่านอยากได้สิ่งที่ท่านต้องการแล้วตัวของพวกท่านจะได้ดังใจปรารถนาอย่างแน่นอนโดยการกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นการเสริมสร้างบุญญาบารมีเสริมสร้างดวงสตาบารมีของพวกท่านให้ตัวของพวกท่านนั้นมีดวงสตาที่โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าขาย หรือการทำธุรกิจต่างๆอุอากาศะมหาเศรษฐีดวงดีดวงแข็งบังเกิดแก่ตัวของพวกท่านอย่างแน่นอนสวัสดีคนที่มีบุญญาบารมีเศรษฐีทุกทท่านถ้าเข้ามาแล้วขอแสดงความยินดีกับตัวของพวกท่านด้วยเพราะ่องสิบสองราศีบารมีเงินแสนเงินล้านนั้นจะมาเผยแพร่เคล็ดลับวิธีการ ทำให้ดวงสตาวาสนาของพวกท่านนั้นมีแต่โชกแต่ลาบมีความมั่งคั่งร่ำรวยโชกดีตลอดการและตลอดไปอย่างแน่นอนดวงสตาวาสนาของท่านนั้นไม่ว่าตัวของท่านจะทําอะไรก็ตามในปีพศ2567นี้โชกลาบบารมี เงินแสนเงินล้านจะลังไหลเข้ามาตัวของท่านแบบไม่ขาดสายและไม่ขาดมืออย่างแน่นอนไม่ว่าตัวของท่านจะทำธุรกิจการค้าขายหรือทำอะไรก็ตามผู้คนให้ความเคารพนับถือและให้การสนับสนุนตัวของท่านแบบไม่ขาดสายและไม่ขาดมืออย่างแน่นอนจนตัวของท่านนั้นไม่อยากเชื่อเลยว่า ตนเองจะโชคดีขนาดนี้แต่อย่างไรก็ตามนี่คือบุญญาบารมีแต่ซาตปางกรในโดนบันดาลให้ตัวของพวกท่านนั้นที่เกิดในลัคนาราศีนี้มีดวงมหาเฮงมหาโชคมีดวงมหาเฮงโภคาซั์ไม่ว่าตัวของท่านจะพบเจออะไรก็ตามไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน แต่เป็นบุพกรรมเก่าในด,ดนบันดาลให้ตัวของท่านนั้นได้พบเจอไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายหรือสิ่งที่ดีที่หลังไลเข้ามาในชีวิตของท่านใครก็ตามที่ได้มาเห็นคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนแต่เป็นกรรมเก่า บุญมาวาสนาได้ส่งผลอย่างแน่นอนฉะนั้นแล้วในด้านการเงินของท่านในปี66ตัวของท่านนั้นผ่านอะไรมาเยอะแต่ในปีพศ2 5 6 7นี้โศกราบดวงสตามหาเหงมหาโศกมหาโพกัพนั้นได้บังเกิดขึ้นแล้วให้ตัวของท่านที่เกิดในลัคนาราศีนี้ ตั้งใจฟังให้ดีๆและระนึกเอาสิ่งที่ท่านอยากได้สิ่งที่ท่านต้องการโศกราบบารมีเงินแสนเงินล้านนั้นจะหลั่งไหลเข้ามาตัวของท่านจนตัวของท่านนั้น ไม่อยากเชื่อเลยว่าตนเองจะโชคดีขนาดนี้แต่อย่างไรก็ตามในปี66นั้นตัวของท่านจะพบกับความทุกข์ยากลำบากแต่อย่างไรก็ตามในปี67นี้ตัวของท่านก็ผ่านมันมาได้และจะมีแต่โชคแต่ลาบ บารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาตัวของท่านอย่างแน่นอนด้านสุขภาพตัวของท่านนั้นอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยสะนนั้นแล้วจงรักษาสุขภาพของท่านให้ดีๆไม่ว่าตัวของท่านจะมีเงินแสนเงินล้านแต่ถ้าสุขภาพร่างกายของท่านนั้นไม่แข็งแรงแน่นอนมีเงินเป็นแสน เป็นล้านก็ไม่สำคัญฉะนั้นแล้วจงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองดูแลสุขภาพร่างกายของท่านนั้นให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรก็ตามจะคิดอะไรก็ตามสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่สุดฉะนั้นแล้วถ้าได้เห็นคลิปนี้ถือว่าโชคว่าลาบบารมีของท่านนั้น แกก้าและปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างดวนดวนถ้าตัวของท่านที่เกิดในลัคนาราศีนี้ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือไปสถานที่ที่คนให้ความเคารพนับถือนั้นให้ตัวของท่านจีบจับอาร์เตอร์ลีสักสองใบสามใบเพราะรางวันใหญ่รางวันที่หนึ่งอาจจะเป็นตัวของท่าน จะได้เป็นผู้ครอบครองอย่างแน่นอนด้านโศกลาบด้านความรักความเมตตานั้นไม่ว่าตัวของท่านจะไปทางทิศไหนก็ตามก็จะมีคนรักคนเมตตา นโอบอ้อมอารีตัวของท่านแบบไม่ขาดสายถ้าตัวของท่านทำธุรกิจค้าขายไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ผู้คนก็ให้ความสนับสนุนตัวของท่านแบบไม่ขาดสายเส้นกันฉะนั้นแล้วตัวของท่านในปีนี้ คือดวงมหาเฮงมหาโศกมหาแหงโพกรัพย์นั้นได้บังเกิดขึ้นแล้วจงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองและสาธุการเอาโศกเอาลาบเอาบารบมีเงินแสนเงินล้านนี้ให้ดีๆเพราะโศกเพราะลาบไม่ได้เกิดขึ้นมาบ่อยๆสะนั้นแล้วจงตั้งใจโฟกัสจุดจอ ต่อหน้าที่การงานและดูแลสุขภาพของท่านให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาบารมีความมั่งคั่งร่ำรวยนั้นจึงจะบังเกิดแก่ตัวของท่านอย่างไรก็ตามใครที่ได้มาเห็นคลิปนี้ให้ตัวของท่านพิมพ์คำว่าสาธุขอบุญญาบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาคุ้มครอง ดนบันดาลให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินแสนเงินล้านเงินโกดไม่ว่าจะคิดอะไรจะทำอะไรก็ตามขอให้สาเร็จผลในปีพศ2567นี้แล้วตัวของพวกท่านก็จะมีเงินแสนเงินล้านอย่างแน่นอนด้านความรักความเมตตาตัวของท่านจะมีคนรักคนเมตตาหรือจะมีคู่ครอง มีคู่ชีวิตที่คอยซับพอร์ตตัวของท่านสนั้นแล้วถ้าตัวของท่านพบเจอ ผู้ชายหรือผู้หญิงเป็นแบบนี้ให้ตัวของท่านนั้นรักษาเขาไว้ให้ได้ดีเพราะคนคนนั้นจะคอยซับพอตตัวของท่านอยู่เคียงข้างท่านตลอดเวลาไม่ว่าตัวของท่านจะพบกับอุปสรรคบัญหาอะไรก็ตามตัวของพวกท่านไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็จะจับมือกันไป คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันสะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงานด้านสุขภาพด้านบารมีเงินแสนเงินล้านอุปอากาสะมหาเฮงมหาโศกจะหลังไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสายและไม่ขาดมืออย่างแน่นอนสะนั้นแล้วพ่อหมอเอง ขอแสดงความยินดีกับตัวของพวกท่านด้วยเพราะตัวของท่านนั้นมีบาระมีเงินแสนเงินล้านราหูได้เคลื่อนย้ายราสีได้เคลื่อนทัพเป็นดวงมหาเฮงมหาโศกมหาเฮงโพกซับแล้วขอแสดงความยินดีกับตัวของพวกท่านด้วยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาด การทำนายโชคชะตาบารมีเงินแสนเงินล้านแบบนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังการทำนายโชคชะตาบารมีแบบนี้ขอให้พวกท่านได้จับเงินแสนเงินล้านทุกท่านทุกตนทุกคนด้วยเถิด